อันนี้ก็เป็นผักบุ้งลวกนะคะทุกคน
อันนี้ก็เป็นผักบุ้งลวกนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ช่อง BEAUTIFLY นะคะ วันนี้นะคะ Beauty ก็จะพามากินยำขนมจีนค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีผักนะคะ มีต้นหอม มะเขือ ผักก้านจอง ผักบุ้งลวกนะคะ แล้วก็ผักชีลาวค่ะ เราก็มาเริ่มกินกันเลยค่ะ โอ้ทุกคนคะ แล้วก็จะใช้มือกินนะคะวันนี้ อืม อันนี้ก็เป็นผักบุ้งลวกนะคะทุกคน มวนมวนมวน แต่กันเลยค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน อืม ทำไมยังวะ กัดพวกเขาไหม อืม ค่ะทุกคนวันนี้นะคะบิวตี้ก็อิ่มมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิวตี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะคลิปหน้านะคะบิวตี้จะมากินอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ